สวัสดีค่ะทุกๆคน ฝึกภาษาอังกฤษกับป้าโอ๊ตวันนี้นะคะป้าโอ๊ตหยิบยกหน้า Airbnb ของคุณลูกนะคะ คุณลูก ที่ป้าโอ๊ตทำความสะอาดห้องให้เขานี่แหละนะคะ ใครที่สนใจจะดูชีวิตประจำวันกิจวัตรทั่วๆไปหลากหลายที่ไม่เกี่ยวกับฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เข้าไปดูที่ช่องโอ๊ตค่ะได้นะคะยินดีมากๆ ก็ได้เอาข้อความเป็น comments แล้วก็เป็นเนื้อหา <laughs> อะไรก็ได้ที่โอ๊ตคิดว่าเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนโอ๊ตนะ ไปให้เขาอ่านนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมสำหรับตัวเองด้วย แล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างจากการอ่านข้อมูลในนี้นะคะ Airbnb นั่นเองนะคะ Become a host Become a host ก็คือมาลงชื่อเป็นเจ้าของกันเถอะ เวลาเราทำความเข้าใจนะโป๊จะเลี่ยงคำว่าแปล แต่หลายๆครั้งโป๊ก็ต้องพูดว่าแปลนั่นแหละ <laughs> คือทำความเข้าใจแล้วก็พูดให้เป็นภาษาคนที่คนทั่วไปก็พูด ภาษาคนเราก็พูดภาษาคนอยู่แล้ว แต่ภาษาคนของโป๊หมายถึงว่าเป็นภาษาที่คนทั่วไปพูดกันไม่ใช่ภาษาแปลค่ะยกตัวอย่างเช่น Hi I'm Luke อันนี้คือเขาก็แนะนำตัวเองไงว่าเออหวัดดีนะ ฉันชื่อลูกนะ Joined in 2013 ได้ลงทะเบียนเข้ามาใน Airbnb เนี่ยตั้งแต่ปี 2013 นะ About I truly enjoy meeting new people. I grew up in a ski town in Colorado and have been Wilmington transplants ไม่มี S นะคะ transplant for the past 15 years. I am a retired infantry marine who was slept in the world's most uncomfortable places. Due to so many bad nights of sleep, you will always find a supremely comfortable mattress in all my listings. ผมไม่ได้หาคำศัพท์นะโป๊ก็ทำความเข้าใจจากที่โป๊รู้นั่นแหละ ก็จะมีเป๊ะไม่เป๊ะก็แล้วแต่ว่ามีความรู้คำศัพท์แค่ไหน แล้วก็ไม่รู้คำศัพท์แค่ไหน แล้วก็เอามาประติดประต่อกัน อย่างคำว่า I truly enjoy meeting with people ถ้าเราจะแปลแบบแปล เราก็จะแปลไปตามความหมายของคำนะ truly ก็จริงๆเลย enjoy ก็คือสนุกสนาน meeting พบปะผู้คนใหม่ๆ นี่คือการแปลนะ ถ้าเราพูดให้เป็นภาษาคนทั่วๆไปก็คือ ฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบเจอคนใหม่ๆ ชอบพบปะผู้คนนั่นเองนะคะ วิธีการ ก็คือทำความเข้าใจในเนื้อหาแล้วก็เล่าไปเล่าไป เราอย่าแปลเลยถ้าแปลแล้วหลาย ๆ ครั้งอะเราแปลเองพูดเองเรางงเองนะคะ เขาก็ I grew up in a ski town เราก็เดาไป เออ เป็นเมืองที่เล่นสกีแน่ ๆ เลย แสดงว่าเมืองเนี้ย มีหิมะไง เพราะถ้าไม่มีหิมะแล้วจะเล่นสกีได้ไง มันก็ทำให้เราเห็นภาพแล้วก็ได้ความรู้รอบตัวไปอีกนะ ที่ไหนล่ะที่โคโลราโด อยู่ไหนไม่รู้ยังไงไม่เป็นไรนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้มาอยู่ที่เมืองเวลมิงตันเนี่ย transplant อันเนี้ยนะโป๊ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่โป๊เคยได้ยินว่า transplant ก็คือเป็นการยกย้ายปรับเปลี่ยนแทนที่ นี่คือสิ่งที่โป๊เคยได้ยินมานะ ก็แสดงว่าเขาอ่ะไม่ใช่เป็นคนที่นี่ เพราะเขาข้างบนเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาโตที่ แล้วเขาก็มาที่อีกเมืองหนึ่งเนี่ย 15 ปีแล้ว เป็นใครเขาเป็นคนที่เกษียณจากทหาร infantry ผมไม่รู้เลยว่าคำนี้คืออะไร แต่โอ๊ตปฏิปต่อคือ retired ก็คือเกษียณแล้วจากทหาร marine คือทหาร แต่จะเป็นทหารหน่วยไหนยังไง อันนี้ก็ต้องไปเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ แล้ว who has slept in the world ก็คือในตอนที่เขาเป็นทหารเนี่ย เขานอนในพื้นที่ที่มันไม่ได้สะดวกสบายเลย uncomfortable นะคะ ไม่สะดวกสบายเลยไม่ได้นอนบนเตียงนุ่มๆ นั่นเองนะคะ จากนั้นเขาก็บอกว่าจากหลายๆ คืนที่นอนหลับไม่สบายเลย อาจจะเป็นนอนฝันร้ายก็ได้ อาจจะเป็นสถานที่มันไม่สะดวกสบายเลยก็ได้ เขาพูดถึงจะดึงเข้ามาสู่ในเรื่องของการปล่อยห้องเช่าของเขานี่แหละนะ เขาบอกว่าในหลาย ๆ คืนที่หลับไม่สบายเลยเนี่ย ยังไงก็จะเจอความสะดวกความนุ่มนอนสบายของเตียงที่เขาจัดให้ในห้องเช่าของเขานั่นเองนะคะ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ป้าโอ๊ตทำความเข้าใจเวลาโอ๊ตอ่านนะมาดู comments นะคะโอ๊ตไม่อ่านรายละเอียดนะ มาดู comments ที่สนใจเนี่ยโอ๊ตจะอ่าน comments ของคนที่มาเช่าห้อง เพราะว่าโอ๊ตจะมีความรู้สึกปลื้มภูมิใจเวลาเขาชมเกี่ยวกับความสะอาดไง เพราะว่าเป็นคนทำความสะอาดห้องอ่ะเราก็จะรู้สึกดีอยู่ด้วยไงนะ The penthouse at Park Place, third floor, walk up, April 2021 April April นะ ไม่ใช่ April นะ April April ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะกระดกลิ้นมากขึ้น เพราะมันมีทั้งตัว R และตัว L นะคะ แล้วก็พศ 2021 นะ เวลาเราอ่านพศถ้าเป็นไม่ถึง00น่ะไม่เป็นตัวศูนย์น่ะเราก็จะอ่านเป็นคู่ๆอย่างเช่น 19 อะไร 1921 1972 อย่างนี้ แต่เวลาเป็นพันน่ะเราจะไม่อ่านเป็น 20 นะ หรือ 10 อย่างนี้นะ เราจะอ่านเป็นพันไปเลยนะคะ 2021. First, this place is great, clean, simple and modern. Second, the bed is huge and honestly the most comfortable mattress I think I've ever slept on. The location is also wonderful. How beautiful to walk down the door to a park across the street and another few blocks down the road. This place was a sanctuary after all day seminars. Thanks, Luke. เขาก็บอกว่าสิ่งแรกเลยเนี่ยนะ สะอาดมาก <laughs> โพสอ่านของโอ๊ตอะแล้วโพสสรุปเองว่าเขาชมว่าสะอาดมาก จริงๆ เขาไม่ได้ชมว่าสะอาดมาก เขาบอกว่าสถานที่เนี้ยดีมากๆเลย สะอาด เป็นแบบง่ายๆ แล้วก็ทันสมัย ทั้งง่ายและทันสมัยนะ และประการที่สองเนี่ย เตียงเนี่ยนะนุ่มมากๆเลย ไม่เคยเลยฉันน่ะบอกจริง ๆ เลยว่าฉันอะไม่เคยนอนเตียงที่นุ่มขนาดนี้มาก่อนนี่เขาชมแบบเวอร์วังมากเลย <laughs> สถานที่ก็ดีดีนะ แค่เดินข้ามถนนไปอ่ะ ก็ถึงสวนสาธารณะแล้วอ่ะ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะอื่นๆ ประมาณ2บล็อก3บล็อกเดินไปก็ถึงแล้วเงี้ย แล้วสถานที่เนี้ยนะ ก็เป็นสถานที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายทำให้รู้สึกปล่อยวางโป๊ไม่รู้ว่าจะเรียก sanctuary บ้างอะไร sanctuary เนี่ยโป๊นึกถึงสถานที่ที่ดูแลสัตว์ตัวอย่างโป๊ไปที่ศูนย์ดูแลช้างอย่างเงี้ยนะ ศูนย์ช่วยเหลือช้างอย่างเงี้ยเขาก็ใช้คำว่า sanctuary เหมือนกัน ก็คือเป็นการทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายๆ รู้สึกมีความปลอดภัยทุกสิ่งอย่างเลยไอ้ sanctuary เนี่ยนะ หลังจากที่ประชุมมาเหน็ดเหนื่อยทั้งวันแล้วเนี่ยพอเข้ามาที่ห้องนี้แล้วเนี่ย ฉันก็รู้สึกปลอดโปร่งปลดปล่อยโล่งๆ สบายไปหมดเลย อันนี้คือสิ่งที่โปทำความเข้าใจได้นะ มาอ่านเพิ่มกันอีกสักอันหนึ่งอ่ะ คนนี้ก็อยู่ที่ห้องเดียวกันดูซิเขาว่าไงนะคะ The Penthouse at Park Place third floor walk up คนนี้ก่อนข้างบนนี่มาที่หลังนะ คนนี้มาก่อนนะ April 2021 ในเดือนเดียวกันเลยอ่ะ Luke's place is perfect for a couple's getaway. It's centrally located Immaculately clean and feels just like home. We appreciated the coffee and waters as well as the luxurious bed and spacious bath. There are two TVs in the studio, but you won't need them with the view of the city from the bedroom door. เขาก็บอกว่าสถานที่ของลูกเนี่ยนะ ดีที่สุดเลยสำหรับคู่ที่จะมาเขาเรียกอะไรดีวะ get away คือหนีจากความวุ่นวายบนพูดของบดเองนะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่อยู่ศูนย์กลาง แล้วก็สะอาดมากๆ immaculately อันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่บดเพิ่งรู้จักจากคอมเมนต์เนี้ยแหละ แปลว่า สุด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 ที่สุดเลยโคตรละสะอาดเลยอย่างนี้นะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะคะ เราก็รู้สึกขอบอกขอบใจ appreciated นะก็คือรู้สึกว่าปลาบปลื้มยินดี รู้สึกอุ้ยขอบใจขอบคุณมากๆซาบซึ้งมากๆผมก็ไม่รู้ภาษาไทย ถ้าจะแปลมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะ หลายๆคำอ่ะพูดประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแน่ ในความที่เขาเนี่ยรู้สึกดีทุกสิ่งอย่างว่ามีทุกสิ่งเตรียมให้พร้อมทั้งกาแฟทั้งน้ำแล้วก็ไหนจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมหมดเลยอ่ะ เหมือนบ้านไงเขาบอกเหมือนบ้านไง อ่างอาบน้ำก็ใหญ่ spacious ก็คือมีพื้นที่เยอะนะคะ There are two TV ก็คือมีทีวีเนี่ย มีโทรทัศน์อยู่ 2 เครื่องนะโบ๊ทจะเรียกทีวีนะโบ๊ทไม่เคยเรียกโทรทัศน์เลย <laughs> แต่เราไม่ต้องการหรอกทีวี2เครื่องอ่ะ เพราะว่ามีวิวสวยนะคะ มองจากห้องนอนก็เห็นแล้วอย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะคะเอามาหาอ่านกันอีกสักอันนึงนะคะ เอาอันนี้กับอันนี้ยาวๆเนี่ย Gilpin Get Away อ่ะ Get Away Gilpin ไอ้ Gilpin เนี่ยนะปดอ่านเป็น Gippin Gippin <laughs> ปดลืมตัว L Gilpin นะคะ เดือน April 2021 อันนี้ในเดือนเดียวกันนะคะ Very cozy apartment in a cute neighborhood near to a few restaurants and Brandywine Park. Luke was very quick to communicate if there were any questions. Everything was easy and smooth. Unfortunately for us, there was some street construction happening during a couple of days we visited, but we still very much enjoyed the apartment and the surrounding area. Nearby street parking was easy to find, but has a 2-hour limit from 8 a.m. to 6 p.m., which didn't bother us as we were out and about most days. But something to keep in mind for future travelers. Would definitely stay again. ตอนที่โบโอ๊ตอ่าน AM PM เนี่ยโบก็นึกไปถึงว่าโบเคยแนะนำน้องไป ว่าเวลาเราพูดถึงช่วงเวลานะ ถ้าเราพูดถึง in the morning in the evening เนี่ย จะได้ความรู้สึกมากกว่านะ อย่างตรงนี้เหมือนกัน ว่าโอก็จะเปลี่ยนจาก AM PM เป็น from 8 in the morning until 6 in the evening อย่างเงี้ยก็จะได้ความรู้สึกชัดเจนมากขึ้นนะ เขาก็บอกว่า very cozy cozy ก็คือมันสะดวกสบายมากๆ สุดๆเลย cozy ก็เป็นคำที่ย่อๆของ comfortable เป็นความหมายเดียวกันด้วยกันนะ แล้วก็น่ารัก เป็นน่ารักเนี่ย อะไรน่ารักไม่ใช่ห้องน่ารักนะ เพื่อนบ้านน่ารัก neighborhood นะ เพื่อนบ้านน่ารัก แล้วก็ใกล้ร้านอาหารสองสามที่ แล้วก็ใกล้กับสวนสาธารณะด้วย Brandywine ก็คือชื่อนะคะ แล้วทางลูกเนี่ยลูกก็คือเป็นคนดูแลเป็นเจ้าของห้อง จริงๆว่าไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเจ้าของห้องเต็มตัวหรือเปล่านะเพราะก็เรียกเขาเป็นเจ้าของห้องแล้วกันนะ ก็เป็นคนที่ตอบเร็วมากไม่ว่าเราจะต้องการอะไรมีคำถามอะไรเนี่ย เขาก็จะตอบเราได้อย่างรวดเร็ว และทุกอย่างก็ง่ายแล้วก็ราบรื่นดี แต่โชคร้ายของพวกเรานิดนึง เพราะว่าตอนเรามาเนี่ย มีการซ่อมถนนทำถนนอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เรามีความรู้สึกแย่เลย เราก็ยังรู้สึกมีความสุขที่ได้พักที่นี่ แล้วบริเวณรอบๆเนี่ย ก็มีที่จอดรถเยอะแยะเลย เพียงแต่ว่ามีบริเวณที่กำหนดเวลาว่าจอดได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็น แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้จอดตอนช่วงเวลานั้นอยู่แล้ว เราออกไปข้างนอกทั้งวันเลยนะ ทุกคนที่เดินทางนะ ถ้ามาในบริเวณนี้เนี่ย แนะนำเลยว่าพักที่นี่ดี <laughs> อ่ะ เพราะว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือดีมันไม่มีคำว่าดี ไม่มีคำว่า good ว่า great ว่าอะไรเลยนะ แต่จากเนื้อหาเนี่ยคือเขาแนะนำไงว่าดีนะที่เนี่ยดี แค่นี้วันนี้เอากันทีละนิดทีละน้อยทีละหน่อยแล้วกันนะ เพราะถ้ายาวไปเนี่ยโป๊เหนื่อยแล้วโป๊จะพูดไม่ค่อยเป็นภาษาคนแล้ว <laughs> ขอให้ทุกคนขยันขยันฝึกนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคุณอยากให้โบ๊ทเนี่ย อ่านบทความข้อความอะไรก็ส่งข้อความกันมาได้ไปส่งที่เพจใน Facebook ได้นะคะเพจ EngOath นะคะ ฝึกพูดฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Have a nice day. Bye.